มันต้องเบา
สวัสดีครับสวัสดีครับผม NJ Studio วันนี้ก็จะมา คือ คือตรงนี้เลย วันนี้ อยู่ตรง สะพานใหม่ครับ นี่สะพานใหม่แล้ว ตอนนี้กำลังจะไป กำลังจะมุ่งหน้าไปดอนเมือง ตอนนี้ ตอนนี้เลย ตอนนี้กำลังถึงแยกแล้ว คอ คอปอเลยอะเห็นไหมทุกคน นี่แยกคอปอแล้วครับ นี่เลย อีก เลี้ยวขวาแล้วก็เข้าแยกคอปอ ทุกคน ที่นี่ตรงสะพานใหม่เลยครับ นี่ตรงช่องช่องทางท่าดินแดงห้ารถติด
ถ้า ถ้าเลี้ยวขวา
แค่เลี้ยวขวา
ไป แยกคอปอถ้าเลี้ยวซ้ายไปสะพานใหม่ครับ
ใช่ อืมถ้าเลี้ยวซ้ายไปสะพานใหม่
เราอยู่ป้ายนั่นเลย
โอ้โห ทุกคน ร้อยวิกับสิบไฟแดงร้อยวิแล้วก็ไฟเขียวสิบวิอะทุกคนแล้วมันจะรอดเปล่าอ่ะตรง ที่ที่เราถ่ายเมื่อวะ ถ่ายคลิปที่ผ่านมาตรง สะพานแยกประชานุกูลน่ะ โอ้โห ร้อยไฟแดงร้อยวิแล้วก็ไฟเขียวสิบวิอะ จะทำ โอ้โหแล้วจะทำยังไงอ่ะเห็นไหม สิบวิกับ ไฟแดงอ่ะหลาย อุ้ยรถติดนานเลยครับทุกคน โอ้โห เจ็ดสิบแล้วโอ้โห ทุกคนแล้วเจอกัน
เราก็ลาแต่จริงๆอ่ะพกโน้ตบุ๊กมาทำงานด้วยแล้วโทรศัพท์สองเครื่องแต่ถ้าอยู่บ้านนะโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง พี ซี หนึ่งเครื่องโทรศัพท์สองเครื่องไม่เคยว่างเลย จะไปว่างเสร็จงานก็นู่นอ่ะสองทุ่มสามทุ่มทุกวันเลย <laughs> เออเนี่ยเราก็แบบ แม่เขาเดินไม่ไหวไงเราต้องเข็นรถใช่ป่ะ จูงเข้าห้องน้ำ มะเร็งอะหายแล้วคุณหนึ่งแต่ตอนเนี้ยเขามาเป็นแบบสารพัดโรคเลยวันก่อนก็มึนหัวแบบลุกไม่ขึ้นอะไรเงี้ยอืม ใช่ใช่สารพัดโรคอืม ใช่ โอเคเดี๋ยวยาโอนไปก่อนนะห้าพันขอโทษทียุ่งจริงๆขอโทษจริงๆอ่าค่ะค่ะ จ้าเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องที่เขาโทรเข้าอ่ะเป็นเครื่องที่มีแอปแต่เครื่องที่ยาโทรอันเนี้ย มันเป็นอีกเครื่องหนึ่งของบริษัทไม่มีแอปมือถือเอ้ยไม่มีแอปธนาคาร อืม แต่มีมีแอปน่ะอืมแต่ย่าขอโอนไปก่อนแล้วเดี๋ยวที่เหลือย่าโอนให้พรุ่งนี้น่าจะช่วงบ่ายๆเย็นๆนะ อ่าไม่ไม่เย็นมากหรอกเดี๋ยวรอ <laughs> ค่ะเดี๋ยวบอกคุณยายให้ ช่วงนี้ก็ใช้เงินเยอะหน่อย แล้วเดินทางเดินทางเยอะเยอะ หืมอันไหน เอ็น เจ ยังค่ะ เอ็น เจ ไปอาทิตย์หน้า อืม ยังค่ะ ยังเขาเปิดแล้วแหละแต่ว่า เออยังยังไม่ได้ไปเพราะว่าที่โรงเรียนเขาโรงเรียนโสตเขาก็จะให้เฝ้าดูอาการของเด็กที่โรงเรียนประจำก่อนไงเด็กที่ไปกลับก็เขายังไม่เปิดให้เข้าแต่นี่เขาก็ให้ละแต่ยาขอเป็นวันจันทร์เลยแล้วกันเพราะยาพาแม่มากรุงเทพสองวัน จ้ะ ได้นี่ก็ต้องจ่ายค่าเทอมให้หลานด้วยก็เลยแบบว่าโอ้วุ่นหาตังค์สำรองตังค์จ่ายเขาอะไรอย่างเงี้ย เออไม่มีตังค์เขาสอบเข้าได้แต่เขาไม่มีตังค์เข้าเรียนไง อืมใช่ อืม ไม่ไม่ไม่นั่นหลานชาย ยาเลี้ยงสามคนนะมีหลานชายหลานสาวแล้วก็ เอ่อ ลูกชาย หลานสาวนี่เขาติดพระจอมเกล้าพระนครเหนือ เออหลานชายอ่ะลูกลุงอาจหลานสาวนี่ลูกพี่ชายคนหนึ่งที่กรุงเทพ อืม ตอนนั้นก็เลี้ยงมาด้วยกันเลี้ยงเลี้ยงเขามาใช่เลี้ยงมาสามคนตั้งแต่เล็กแล้ว ก็พาไปอยู่บางสะพานด้วยกัน <laughs> เหมือนมีลูกสามคนนั่นแหละ แล้วมาหลานช่วงนี้แหละเพราะว่าหลานเรียน เรียนเรียนหนักไง เขามาเรียนกรุงเทพแล้วก็หนักเรียนเยอะกู้กยศเทอมแรกบอกก็ยังไม่ผ่าน โอ้ยไม่ถึงแล้วคุณหนึ่งมาชอบมากช่วงนี้แหละอืม ได้อบอุ่นอืม <laughs> โอเค โอเค เออฟังไปแบบว่าเสียงเบา
ทุกคน ทางด่วนแล้วครับทุกคน นี่ทุกคน นี่มันทางด่วนแล้วครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ตั๊กอยู่กับพี่ตั๊กก็จะอยู่ช่องหลังสุด
ฝนตกแล้ว
เข้าใจไหม
โอ้ ฝนตกเลยอ่ะ
ไม่ได้ยิน ฝนมันตก
คนฝนตกแล้ว
ฮัลโหล
โอ้ ฝนตก แล้วทำยังไงดีอ่ะ โอ้โห โอ้ยทุกคน
ก็เดี๋ยวเราแวะจอดปั๊มไง
โอ้โห
มีปั๊มไหนแล้วก็แวะ
ตกหนักเลย
ตกบ่อยๆแล้วถนนลื่น
ใช่ถนนลื่นเลยอะเห็นไหม ฝนตกแล้ว โอ้โห
ตั๊กอ่าว่า ตั๊กก็คือมันเหมือนเดิมนี่แหละก็เป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสาม ก็จะเป็นตั้มแล้วก็เป็นพี่เอ แล้วก็เป็นตั๊ก ใช่ค่ะก็
ตอนนี้ถึงเพชรบุรีแล้วครับทุกคน นี่เพชรบุรีแล้ว อ๋อ นี่ที่นี่เลย โห พระรามสองอ่ะ กำลังจะเข้าวังมะนาวอ่ะตอน โหฝนตกตอนเข้าปั๊มเลยอ่ะเห็นไหม เห็นเปล่าทุกคน โอ้โห ตอนนั้นเลย ที่เราลืมอะไรอ่ะเสื้อกันหนาวอีกแล้ว <laughs> ไอ้แช่ ทุกคนแล้วมันคือ ถึงเพชรบุรีแล้ว ฟ้าหลัวหลัวคือฝนแน่เนี่ยเลย โอ้โห ทุก นี่บรรยากาศห้าโมงเย็นแล้วครับ บรรยากาศห้าโมงเย็นน่ะ ตอนนี้เลย โอ้โห ตอนนี้รถยังไม่ รถไม่ติดแล้ว โอ้เพราะ เพราะเรา ขับไปหมื่นหนึ่งหมื่นโล โอ้โคตรไกลมาก ทุกคนมันโคตรไกล นะนี่ โอ้โหนี่เลย แล้วก็ข้ามไป แล้วก็ขับรถไปนู่น ยาวไปทางเลี่ยงเมืองเลยครับทุกคน แล้วก็ นี่เลย
มาถ่ายคลิป
ตอนนี้ ถึงบางสะพานแล้วครับ เวลาเท่าไหร่เลย สองทุ่มครึ่งแล้วครับ โอ้โห ถึงเวลานี้เลย ทุกครั้งที่จะมา บางสะพาน จากกรุงเทพกี่โมง บ่ายโมง ไปเรื่อยๆเลยเห็นไหม เพราะรถติดน่ะ และคือกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็เจอกันใหม่เกมหน้านะ บายบาย